บุ๋ม ปนัดดากระชับมือกำปั้น การประกาศสงครามกับสวอังคณา นีละไพจิตรที่กำลังเป็นที่ร้อนแรงในโลกโซเชียล บุ๋มปะทะอังคณาในการแข่งขันการเป็นตัวแทน วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้า นาทีบุ๋ม ปนัดดาซุ่มโซเชียลสตาร์ได้ประกาศศึกกับสวอังคณา นีละไพจิตรโดยตรงด้วยการโพสต์ว่าอังคณาควรใช้ตำแหน่งและอำนาจของเธอในการแทนและเป็นปากเสียงของประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม เรื่องนี้เริ่มต้นจากสวอังคณา นีละไพจิตรซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาไทย ที่ได้แสดงความคิดเห็นว่าในช่วงสงครามและความขัดแย้งการอนุญาตให้กลุ่มบุคคลหรือองค์กรต่างๆเข้าไปกระทำการในพื้นที่สงครามเพื่อสร้างความกดดันหรือการกระทำที่อาจสร้างความหวาดกลัวถือเป็นการท้าทายรัฐบาลโดยเฉพาะต่อรัฐมนตรีต่างประเทศและเป็นปัญหาที่ต้องหาทางแก้ไขร่วมกัน รัฐบาลไทยต้องระมัดระวัง บุ๋ม ปนัดดากล่าวว่ารัฐบาลไทยควรตระหนักและระมัดระวังในการทำใดๆที่อาจส่งผลกระทบต่อจิตใจของประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางอาจถือเป็นการทรมานทางจิตวิทยา psychological torture ตามข้อตกลงระหว่างประเทศที่ไทยเป็นภาคีซึ่งเป็นเรื่องที่ไทยต้องชี้แจงในเวทีระดับโลก การโพสต์ของบุ๋ม ปนัดดาทำให้ความโกรธและการโต้แย้งเกิดขึ้น ในโพสต์ล่าสุดบุ๋ม ปนัดดากล่าวว่าประเทศไทยได้สูญเสียอย่างรุนแรงจำนวนประชากรที่เสียชีวิตไม่ใช่เพียงทหารเท่านั้นพื้นที่ภาคเหนือก็มีประชาชนที่สูญเสียสมบัติและสุขภาพจากการทุ่นของกัมพูชาซึ่งเธอต้องการเชิญชวนสวอังคณา นีละไพจิตรไปเยี่ยมชมพื้นที่ด้วยกันเพื่อเห็นความจริงและให้เธอเป็นปากเสียงแทนประชาชนไทย และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนเพิ่งจะเข้าใจ การโพสต์ของบุ๋ม ปนัดดาทำให้การโต้แย้งเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางบุคคลหลายคนติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดและมีความคิดเห็นต่างๆที่เกิดขึ้นการปะทะระหว่างบุ๋ม ปนัดดาและสวอังคณา นีละไพจิตรทำให้เรื่องราวนี้กลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลทำไมถึงเกิดการปะทะคุณคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในการแสดงความคิดเห็นนี้ มีคนอยากเห็นสวอังคณา นีละไพจิตรตอบโต้อย่างไรอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนะ